สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลองรถ เอ็ม จี จริงๆก็ไม่ได้ลองหรอก เรามาดูรถของเราเลยนั่นแหละ
ใช่ คือเราลองไปแล้ว แล้วเราก็ทำการสั่งรถรุ่นนี้เรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
แล้ววันเนี้ยเราก็มาลองดูรถคันที่จะเป็นของเราอะว่ามันเป็นยังไงก่อนที่เขาจะเอาไปทำการติดฟิล์มอืมเคลือบแก้วใช่ไหมแล้วทำอะไรอีก
ค่ะ แต่ก็เราจะติดกล้องด้วย
แล้วก็ อ่า
อือฮึ
ใช่ใช่
โอเค วันนี้นะคะก็เป็นการเช็คคร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมีวันที่รับรถจริงก็คือเราจะมี list ว่าจะต้องเช็คอะไรบ้างเวลาที่เรารับรถ
ถูกต้อง
ซึ่งรถคันนี้นะคะ MGEP เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ว้าว เราจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่
ยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ ปลอดพลังงานน้ำมันจะได้ไม่มีมลพิษ
ค่ะ โอเคเดี๋ยวก็มาลองดูกัน
โอเค
ซึ่งอยากให้ทุกคนกด subscribe เอาไว้นะคะสำหรับใครที่อยากจะลองศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้าหรือว่าพลังงานใหม่ๆดูเนี่ย เพราะว่าเราเองก็มือใหม่เหมือนกัน แต่เราก็อยากจะลองของใหม่ ซึ่งจริงๆสำหรับจิ๊บเนี่ย การที่จิ๊บตัดสินใจเลือกซื้อรถคันนี้เนี่ย เพราะว่าความประหยัดล้วนๆเลย พี่ตั้มตัดสินใจเพราะอะไร
เพราะว่าความประหยัดเหมือนกันครับ
<laughs> อ่ะแล้วความสวยความอะไรอย่างนี้ล่ะ
ก็ด้วยก็เป็นคนชอบรถสไตล์ wagon อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
นานมาแล้วเคยชอบรถเชฟรุ่นหนึ่งที่เป็นที่เป็น wagon จำไม่ได้ว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับ
อืม
เออแล้วก็พอเจอคันเนี้ยก็ตรงโจทย์คือจริงๆอยากได้เทสลามาตั้งนานแล้วอยากได้รถเทสลาแต่ว่าด้วยความที่มาขายที่เมืองไทยก็ราคาค่อนข้างแพงเราก็
เท่าไหร่นะคะสามล้านเหรอ
เราก็ซื้อไม่ไหวประมาณสามล้านกลางๆ
อืม
เป็นต้นไปอะไรเงี้ยราคาค่อนข้างแพงก็พอมาเจอ MGEP ซึ่งเปิดตัวเมื่อตอนเดือนธันวาเมื่อปีหกสามปีแล้วนะครับก็พอเราเราได้มาเห็นรถจริงตอนตอนช่วงเดือนมกราเนาะเราได้เห็นในใน YouTube ก่อนนะครับ
อ่า อ่ะเราดู YouTube ก่อนใช่
ของพี่นิธิช่อง Auto Life Thailand แล้วก็อีกหลายช่องที่ไปที่ไปทำเอ่อเขาเรียกนะ preview เหรอ ตั้งแต่งานตั้งแต่ก่อนงานอ่ะ Motor Expo หรือ Motor Show เนี่ยผมไม่แน่ใจนะช่วงปลายปี
เห็นบอกว่ามีงานตอนช่วงธันวาคมแล้วคือตอนนั้นอะรถจริงยังไม่มาแต่ว่า
ยังไม่มา
สามารถเปิดจองรถโชว์ได้
ในงานอะไรเงี้ย
ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น
จะมีรุ่นพี่ที่ได้รถ
อ่าใช่
กลุ่มแรกๆนะครับ ช่วงเดือนธันวาอยู่
อืม
แต่ว่าจำนวนไม่มากนะครับ แล้วก็รถมาเข้าอีกทีตอนตอนช่วงเดือนกุมภาเนี้ยเดือนเนี้ยตอนเนี้ยที่ที่เรากำลังอัดอยู่เนี่ยคือเป็นช่วงเดือนกุมภาประมาณกลางกลางเดือนช่วงวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแต่ว่ารับรถจริงๆเนี่ยคือวันที่
วันที่ยี่สิบหกกุมภานะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิถีการใช้รถยังไงบ้างเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันอยู่ก็คือไม่ต้องเติมน้ำมันและ
ยี่สิบหก อ่า ใช่ อืม
คราวนี้ก็เราจะต้องเปลี่ยนไปเป็นชาร์จไฟฟ้าแต่หลายๆคนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยสถานีสำหรับรถไฟฟ้ามันอาจจะน้อยหรือเปล่าอย่างเช่นครอบครัวของเราเนี่ยตอนแรกที่คุยกันว่าจะซื้อเนี่ยทุกคนก็แบบไปเติร์ดอย่าพึ่งเลย
คนห้ามหมดเลยอะ เจอแต่คนเบรกเจอแต่เจอแต่พี่พี่ก็เบรกพี่ชายสองคนก็เบรก
เออ อืม
คุณแม่ก็เบรกคุณพ่อก็เบรกว่าเอ้ยทำไมต้องรถไฟฟ้าล่ะทำไมไม่ใช่รถน้ำมันน่ะทำไมไม่ใช่รถแบรนด์หลักอย่างโตโยต้าล่ะทำไมไม่ซื้อฮอนด้าล่ะทำไมไม่ซื้อ เอ็ม จี แล้วที่สำคัญทำไมซื้อรถไฟฟ้า
ใช่
เราก็พยายามอธิบายจนจนทุกคนอ่าเข้าใจนะครับโอเค
ค่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe เอาไว้